อ้าว กูหมุนได้ปุ๊บแม่งตายต่อเลย เพื่อการเสียเวลาเราเริ่มเลยดีกว่า เริ่ม มาครับทุกคน ที่จริงทางคลิปนี้เป็นคลิปย้อนหลังกันแหละ ไม่ต้องซีเรียส มา เริ่มเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าทำเพลงเยอะ เพราะว่าเราก็เลท เราเลทมาเยอะละ เราจะเล่นแบบมีเพื่อนดีไหม ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผม บทยุ่งเหยิง ห้าคนไปเลย เริ่ม ใจผมอยากแบบมีเพื่อนเยอะๆด้วยไง แบบแบบคนช่วยแก้ปัญหา ผมเล่นรอบนึงอยู่นะ แต่ว่าเล่นไม่จบ เพราะว่าเล่นได้แป๊บเดียว เริ่มเลย กดห้าข้ามปุ๊บ โอ้ย ออกทำไมล่ะพี่ อ่ะ สี่คนก็สี่คน อ่ะ มา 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 เริ่ม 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 สี่คนก็พอครับ ไม่ผมกลัวว่า ผมกลัวจะเล่นเกมเกินหนึ่งชั่วโมงนะ เพราะว่าผม ผมก็เคยไลฟ์มากสุดประมาณเท่าไหร่นะ ชั่วโมงครึ่ง น่าจะไม่ผิดอ่ะ มาแล้วครับ หก พี เอ็ม ผมไม่รู้ว่าได้ ได้ยินเสียงในเกมเปล่านะ เพราะว่าไม่ได้ตรวจสอบเลย ไม่ได้เช็คเลยว่ามันได้ยินไหม โอ้ไม่นานหรอกนะ เอ้ย ผมพูดตรงไม่เคยเล่นเลยเกมเนี้ย ไม่ ไม่ถึงว่า ไม่ถึงว่าแบบเนี้ยไม่เคยเล่นเลย Studio Present นี่มาแล้ว อัน อันนี้เธอรู้ในเรื่องตอนต้นไปบางส่วนแล้วกับ กับครู ครูเลยนะ ครูสมนศรี สมศรีอะไรวะ ประมาณนี้แหละ หก พี เอ็ม ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธุกรรม เออ ขอโทษที่ก๊อป ไม่ใช่ ไม่ใช่ มา มาเริ่ม เกมนี้มีจัมป์สแกร์และไฟกระพริบ โปรดเล่นด้วยความระมัดระวัง เอางี้นะ ถ้าผมสะบัดอะไรออกไป ผมขออภัยด้วยว่าถ้าสะดุ้งเนี่ยรู้เรื่อง แหม ช่วยงานจนเย็น ทำไมไม่รีบกลับบ้าน ไม่เข้าใจเลย เออ รีบกลับบ้านเถอะ วันหลังอะ รีบกลับบ้าน อันแน่ ไม่ได้แอมหรอก ไม่ได้แอมหรอก บอกดิ ผมจำได้ ผมจะ ผมจะสะดุ้งตรงนี้รอบหนึ่ง ตอนผมเล่นตอนแรกอะ ผมเนี่ยสะดุ้งรอบหนึ่ง สะดุ้งเลยอะแบบ เอ๊ะเอ๋จ้าเอ๋เลยอะ เออ ขอร้องนะครับ ผู้เล่นที่เข้ามาเล่นด้วย ขอให้ช่วยกันนะครับ ไม่ใช่อะไร ขอให้ช่วยกัน พี่ เออโห กว่าจะมา ผมถามคนเดียว พี่ลืมทำไมอะแท็บเล็ตที่อยากรู้มากเลย แล้วเพื่อนไม่ขึ้นมาวะ โหแต่เสียงดังแบบอัดหูเลยอะคือแบบว่าเอาแบบ surround อะคือผมผมเล่นคนเดียวด้วยไง คนในเกมมันไม่รู้กับผมหรอกเออ ทำไมเพื่อนเราไม่มาวะ งงวะใช่ไหม เพื่อนเราไม่ตามมาวะทุกคนงงมากทำไมไม่ตามมาวะ พี่ชายตามผมมาหน่อยเถอะพี่ชายนะตามผมมาหน่อย เดี๋ยวมันก็ดึงทุกคนมาคอยดูนะสามสองหนึ่ง action เฮ้ยทำไมต้องมาเปิดวิทยุเป็นอย่างนี้ด้วยโอ้โหฟังกี่ทีก็หลอนที โยโยเออไม่ใช่ละ นี่ดึงมาหมดละ ก็ผมมาเอาแท็บเล็ตเนี่ยคุณ คุณครูผมเอาแท็บเล็ต ก็ผมบอกผมเอาแท็บเล็ตเลยพี่จะสูนผมทำไมล่ะพี่ โอ้โห ตัวอัดเต็มหูเลย จริงมันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย ก็กระดาษครูสมรศรีไงตามกัดครูสมรศรี ครูสมรศรีไงผมก็แค่บอกแท็บเล็ตอะ ห้องที่ติดนานปลอดภัยแล้วเสร็จผมบัตรประตูไปไปไปเฮ้ยไปตูไปเผานะทุกคนไปเริ่ม เฮ้ย โอ้ไอไอไอสมิธสะดุ้งเลย ไหนดูดิอยู่ไหนวะ ลาหอลาวันนี้ลาไม่เป็นไรทั้งนั้น ลาจริงนะเออนี่ไง เจอเส้นผมละ เจอเส้นผมละตอนนี้เจอเส้นผมละสมิธระวังนะสมิธเราไปด้วยกันนะสมิธนะเราเป็นเพื่อนกันเราจะเป็นพันธมิตรกัน ถือว่าเมื่อกี้ที่เราว่าแกเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกัน แต่ว่าวันนี้คุณมังกรก็ดูไลฟ์ผมยาวๆสินะเนี่ย เล่นด้วยกันได้นะแต่ว่ารอรอแป๊บนึง ผมเล่น challenge ของผมอยู่ว่าผมจะเล่นแบบนี้ให้มันจบ ผมยังไม่เคยเล่นไง ผมไม่ได้ดู spoil ที่ไหนด้วยผมเลยไม่รู้ว่าผมต้องเล่นตรงไหนบ้างเนี่ย ไป รอด้วยดิพี่สมิธพี่สมิธครับรอพี่รอผมด้วยพี่ มันลงล่างหรือขึ้นบนวะ ฮะ อย่าดักได้ไหมพี่ เพื่อนครับเพื่อนไปไหนหมดครับเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนกันหมดครับเพื่อนเพื่อนอยู่ชั้นไหนกันเนี่ยเพื่อนเพื่อนบอกผมหน่อยดิ เขาอยู่ไหนกันหมดอ่ะ ทางนี้ทางตามจำได้ แล้วครูอยู่ไหนครูครูบอกผมหน่อยดิ คือครูชอบจ้าเอ๋ผมมาแล้วผมก็ไม่เฮ้ยเออในสมิธสมิธเจอสมิธแล้วเว้ย โอ้โหดีใจเจอสมิธละไปดีกว่าเจอสมิธละสมิธกลับมาเอาของเหรอ ให้สมิธแบกเลยแล้วกันไป ไปพี่สมิธเมื่อกี้ผมผมหยิบแล้วแล้วผมก็ตายพี่สมิธพี่สมิธไปเถอะนะผมอยากรู้เนื้อเรื่องเฉยๆ gameplay ไม่สนเอาแต่เนื้อเรื่อง พี่อยู่จังหวัดอะไรครับ อ่าตอนนี้พี่อยู่นนทบุรีครับผม อยู่ไหนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ไหนอ่าไอ้สมิธเมื่อไหร่จะไป ไปเหอะพี่นะไปเหอะนะ มังกรไม่มังกรไม่มีเพื่อนเลยเหรอมังกรมังกรชวนเพื่อนมาดูไลฟ์หน่อยก็ได้นะดูคนเดียวมันเงาเงาอะ เอายังอะสมิธ ผมเด็กใต้อุ้ยจริงดิเด็กใต้เหรอ คนใต้คนใต้ คนใต้คนใต้ ตอนนี้ผมจะตายไม่ใช่เด็กใต้นะผมจะตายเรียนกันหมดแล้วโอ้เศร้าจังเลยอ่ะ เฮ้ยเอาเสร็จอ้าวอ้าวอ้าว ฮะ น่าจะไปแล้วแหละเออมันน่าจะไปแล้วมันไปแล้วแหละ เรียนกันหมดแล้วเหรอเฮ้ยสมิธรอด้วยดิสมิธ ไอ้สมิธหายก็ไอ้สมิธไอ้สมิธไปไหน นะเผื่อแป๊บเดียวไอ้สมิธกูหาย เด็กใต้นี่จังหวัดไหนเนี่ยเด็กใต้เด็กใต้เนี่ย ฮึ เอาลงทีนี้ลงเรียบร้อยครับลงอ่ะเรียบร้อยไอ้สมิธไปไหนสมิธเพื่อนรักเพื่อนสมิธอ้าว อ้าวรู้ได้ไงอะยาม เออเล่าให้ผมฟังเถอะผมอยากรู้ผมอยากรู้เล่าให้ผมฟังเถอะ อ้าวเหรอ อืมเข้าใจละ เชฟมีเพลงชาติด้วย กำลังยืนตรงกับธงชาติเลยโอ้โห อื้อหือไปไว้อะไรตรงนั้นล่ะ แล้วทำไมพี่ยามไม่บอกอ่ะ นั่นดิ ไปเอาด้วยกันไม่ได้เหรอ เออไปก็ได้คนเดียวก็ได้ อื้อหือโชคดีด้วย เออเออถาม ถามจริงเหอะ ให้ผมกลับไปใหม่เหรอ ให้ผมไป ห้องคณิตศาสตร์เหรอ มาด้วยกันเถอะพี่นะ อ้าว เผลอไปดูสมิธกูหายกัน สมิธ พี่สมิธครับ พี่สมิธ ไอ้สมิธนี่ไปไหนบ่อยบ่อยไอ้สมิธเนี่ย ขึ้นลิฟต์ได้เหรอ ขึ้นไม่ได้ นี่ไงมาแล้ว พรุ่งนี้ดิฉันไปต่างจังหวัดกลับมามาลืน เลยกุญแจห้องนี้ไปไว้เก็บที่ห้องคุณนาฏศิลป์ค่ะ ครูครูวรินทร์ ครูวรินทร์ทำไม โอ้โห ครู ครูเอ้ย ครู อ้าว ผมฝาก ผมฝากกุญแจห้องเวทีไว้กับหมวดวิทย์ที่ตึกวิทย์นะครับ พอดีพรุ่งนี้ผมไปสัมมนาต่างจังหวัดกับครูศิรินทร์ ครูกฤษ โอ้โห โอ้โห ละท้อเลย พี่จะย้ายกุญแจไปไหนนักหนา ผมไม่เข้าใจ เอาไอ้ชายแล้วก็ไม่รอผมเลยสมิธ ไอ้สมิธนี่รีบนะ ผมว่ากลับไปตึกวิทย์ดีกว่าเนี่ย เจริญพร สมิธไม่รอผมเลยสมิธ โหแล้วยังไกล มันวิ่งไวจังวะ ใช่ป่าวะ มันลงมาข้างล่างปะเนี่ย ใช่ปะ เอ๊ะ ชั้นสองอยู่เลย ทำไม ไปสูงจังวะ ไอพี่เขาวิ่งไวจังวะ ที่เล่น Go Again คืออะไรอ่ะ Go Again คืออะไรอ่ะ เชียเฮ้ย ขอโทษ เฮ้ย เอาแล้ว พี่เขาเล่นบาส ขอโทษครับพี่ที่มาทัก Go Again คือเกมอะไรอ่ะ บอกหน่อยได้ไหม โฆษณาหน่อย มือของอยู่ชั้นสองเหรอ พี่สมิธพี่ก็บอกผมดีพี่ พี่ข้างบนอ่ะมันมันมันมีมันมันมีคนนึงอ่ะพี่ พี่สมิธฮัลโหล พี่สมิธแกไม่ฟังเลยวะเฮ้ย พี่กลัวขนาดนั้นเลยเหรอพี่ พี่กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ เอาดีๆสาระ พี่กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ อย่าว่าแต่พี่เลยผมก็กลัวตอนเนี้ย หรือว่าแกบอกว่าทางไปทางนี้วะ ใช่ไหม เออ แกเดินตามมาอยู่นะ เฮ้ยผมไม่รู้ อันนี้ห้องพยาบาล นี่ห้องวิทย์อ้าวห้องวิทย์อยู่ข้างล่าง ห้องวิทย์อยู่นี่นี่วะ แล้วแสดงว่าห้องนี้เหรอ ใช่ปะ อ้าว อ้าวแม่งหนีผม พี่สมิธ พี่สมิธจะไปไหนกันแน่ พี่สมิธผมก็งงกับพี่แล้วอะ มีห้องวิทยาศาสตร์นี่ไง ใช่ห้องนี้เหรอ พี่สมิธแกเดินไปไหนของแกวะ ผมวิ่งหนีผมไปแล้วอะ น่าจะไปอีกตึกแล้วล่ะตอนนี้ น่ะ ว่าแล้ว แย่เหรอ ผมหาใครไม่เจอมากกว่า เออ กลับไปปลดล็อก เดี๋ยวนี้นะห้องยิม เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม ทำไมคุ้นๆวะ คุ้นๆเหมือนตอนเปิดเกมไงไม่รู้เนาะ คุ้นๆ คุ้นๆจริงๆ ไอ้ขึ้นสัญลักษณ์ อันนี้คืออะไรวะ ไอ้สมิธไม่รอกันเลยสมิธ โอ้พี่สมิธแกวิ่งไวเกิน พี่แกก็วิ่งไวเกินพี่ พี่แกวิ่งอย่างไวอ่ะ พี่แกเติมสี่คูณร้อยมาเปล่าวะ กว่าจะถึง เขาถึงก่อนผมอีก ขายอีก โอ้โห ไม่จบไม่สิ้นเนาะ ชี้มาทำไมวะ แบบมืดอะผมมองไม่เห็น ห้องเวที โอ้โห ว่าขากลับโดนแน่วะ กูวิ่งละ วิ่งละพี่ สี่คูณร้อยเลยไปแล้ว ไปไม่อยู่แล้ว ใครอยู่ก็อยู่ไกลปูผมไปแล้ว โอ้โห วิ่งซะเหนื่อยเลย ห้องหมวดคณิต อ่าเรียบร้อย เรียบร้อยอ่ะกูปิดตาเลยพี่ขออนุญาตปิดตาสักครู่ ชัดเลย อือหือ อือหือโอ้โห รู้แล้วฉากนี้ อือหือเอากุญแจพี่ผมขอมาเอากุญแจ ข้อสอบสำหรับเด็กดื้อ พี่ เอาดีๆ สาระ ให้ผมเรียนคณิตดอก มาช่องแชทต้องช่วยกันแหละ อือหือแล้วหน้ามาโผล่ด้วย ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด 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 ยี่สิบ ร้อยสิบ ติดลบสามสิบ พี่อย่ากดดันดิ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า สี่เก้า สี่เก้า แปดหารสอง สองห้า สองสี่ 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 โอ้โห เย็ดแค่ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แปดสี่แปดเก้า ร้อยห้าสิบ ไม่รู้กูตอบมั่ว เอ้า ถูกเฉย คิดไม่ทัน ไหนรางวัลนะพี่ โอ้โห ล้วงปากด้วย ไม่ทันแล้วมังกรหาเสร็จแล้ว อือหือ ล้วงให้เลยอ่ะ โอ้โห กำลังโหลดและรอผู้เล่นคนอื่น โอ้โห พี่เขาถึงก่อนผมอีกอ่ะ โอ้โห พี่ยามกูตุยแล้วพี่ พี่ยามผมตุย เอาไงพี่สมิธ พี่สมิธบอกผมหน่อยพี่สมิธ อ่ะ อันนี้จบปะ อันนี้เรียกจบไหม อันนี้เรียกจบใช่ไหม จบเหรอ เฮ้ย ใช่เหรอ ใช่เปล่า จบเปล่า ไม่น่าใช่นะ มีต่อใช่ไหม มี chapter สองไปใช่ไหม ใช่ไหม บอกผมทีผมไม่รู้ ตื่นเต้น จบปะเนี่ย ถ้าไม่มีสมิธนี่ก็วนวนอยู่ในแบบสักสามชั่วโมงอะ ให้เครดิตพี่สมิธเขานะ ตบมือเลย เล่นยากอยู่ ไม่ใช่อะไร ดูทรงแล้วไม่น่ารอดอะ อือหือ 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 ผู้ใดล่ะนี่ ผู้ใดล่ะนี่ ใครเนี่ย เอาดีๆ อือหือก็ว่าแล้วไม่จบง่าย ว่าแล้วไม่จบง่าย พี่สมิธ จะจบแล้ว แต่พี่สมิธผมไปไหนอะ พี่สมิธผมไปไหนวะ พี่ทางมืดมากเลยพี่ ผมพูดตรงพี่ทางมืดมากเลย อ๊ะ มองไม่เห็น หมุนวาล์ว หมุนวาล์วไหนนะหมุนวาล์ว เออเออมันมันกระตุกยังวะ อ้าว <laughs> เอาจนเจออ้าวอ้าวเอาสุดยอดไหมล่ะ เออ อ้าว กูหมุนได้ปุ๊บแม่งตายต่อเลย <sighs> ชีวิต รอดเฉย เอางงนะ งงนะ รอดเฉย ผมเดินไปตรงไหนวะ ซ้ายหรือขวาวะ